เนื่องจากว่าชุมชนเราอ่ะเป็นชุมชนที่อุดมไปด้วยผู้สูงอายุต้องบอกอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยพบผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปมากถึงร้อยละ สามสิบแปด นะคะ เครือข่ายในชุมชนก็มองว่าถ้าเรายังปล่อยให้สถานการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นในตำบลเราเนี่ย อนาคตสังคมของเราก็จะมีแต่กลุ่มพึ่งพิง โดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยถ้าเราไม่ให้ความสำคัญปัญหาที่ตามมาไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพกายที่เสื่อมถอยอย่างเดียวนะคะ เรายังพบว่าเป็นเรื่องสุขภาพจิตด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่ให้ความสนใจเนี่ยปัญหาของทุกภาคส่วนเนี่ย เราต้อง ช่วยกันระดมทุนในเรื่องของการดูแลอย่างมหาศาลเลยทีเดียวนะคะ จนกระทั่งมีกองทุน แอล ที ซี นะคะ การดูแลผู้สูงอายุระยะยาวเนี่ยเข้ามาเนี่ย ก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์ของพื้นที่เราอย่างชัดเจนมากเลยอะค่ะ เพราะว่า เราเป็นเมืองผู้สูงอายุงบตัวนี้เข้ามาจริงๆแล้วการจัดบริการดูแลผู้สูงอายุเนี่ยเราเรามีการคัดกรองผู้สูงอายุอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็คือมีกลุ่มติดสังคม กลุ่มพึ่งพิง กลุ่มพึ่งพิงก็คือกลุ่มติดบ้านติดเตียงนะคะ ตรงนี้ค่ะก็ทำให้เราเข้าถึงสามารถใช้งบ มาดูแลกลุ่มนี้โดย มีจิตอาสาก็คือ Care Giver หรือ ซี จี ที่เรารู้จักเนี่ยนะคะ มาเป็นตัวช่วย นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่ากองทุน แอล ที ซี เนี่ยช่วยให้เราทำงานได้ราบรื่น ทำงานได้ต่อเนื่องเข้าถึงประชาชนได้อย่างดีทีเดียวนะคะ ส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือภาคประชาชน ภาคประชาชนก็คือจิตอาสา จิตอาสาเราไม่ใช่มีเฉพาะ ซี จี นะคะ จริงๆแล้วเรา พัฒนาจิตอาสาที่ใช้ดูแลผู้สูงอายุเนี่ยตั้งแต่เราสร้างกันเอง ก็คืออาสาสมัครดูแลผู้สูงอายุ ก็คือเอาผู้สูงอายุที่แข็งแรงมาอบรมพัฒนาศักยภาพ แล้วเอาไปดูแลเพื่อนๆในชุมชนนะคะ แล้วก็ ที่เรามีเก่าแก่อยู่แล้วก็คืออสมนะคะ ตอนนี้เรามีนักบริบาลท้องถิ่นเข้ามาอีกนะคะ ซึ่งงบอบต.ก็มาช่วยสนับสนุน และที่สำคัญก็คือภาคส่วนที่เป็นส่วนสนับสนุนส่งต่ออย่างเช่น เครือข่ายบริการสุขภาพระดับอำเภอนะคะ ที่มีโรงพยาบาลชุมชน สำนักงานสาธารณสุขอำเภอนะคะ แม้แต่ระดับจังหวัด ระดับจังหวัดก็มีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะคะ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ของจังหวัดนครนายกเรา ซึ่งหน่วยงานนี้เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลผู้สูงอายุชัดเจนนะคะ การดูแลระยะยาวเป็นอะไรที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนให้ ทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการดูแลผู้สูงอายุเนี่ยให้ความสำคัญ แล้วก็ช่วยกันจัดตั้งให้เกิด กระบวนการในการดูแลระยะยาว นี่คือการรวมพลังของการดึงศักยภาพของภาคประชาชน แล้วก็ภาคส่วนราชการนะคะ เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลกลุ่มผู้สูงอายุของเราทำให้การขับเคลื่อนเนี่ยเกิดการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ซึ่งถือว่าชุมชนของเราเนี่ยสามารถที่จะจัดบริการได้เป็นต้นแบบที่ดีต่อไปค่ะ
ก่อนอื่นเราก็จะต้องแยก การดูแลเนี่ยแบ่งออกเป็นสองส่วน คือส่วนที่หนึ่งก็คือการดูแลสุขภาพจิต ส่วนที่สองก็คือการดูแลสุขภาพกายนะคะ สุขภาพจิต เราก็จะเข้าเข้าไปแนะนำในส่วนของผู้ดูแลก่อน เพื่อสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกัน เพราะคนดูแลเนี่ยเครียดจะเครียดกว่าคนป่วย ส่วนการดูแลสุขภาพกายก็แนะนำขั้นแรกก็คือบอกคนดูแลว่าอย่าให้เป็นแผลกดทับอันดับหนึ่ง เพราะว่าผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงเนี่ยถ้าถ้าเป็นแผลกดทับเนี่ยงานเข้าทุกราย ก็เราก็บอกวิธีพลิกตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเขาเคลื่อนย้ายตัวเองได้ให้ผู้ป่วยน่ะพยายามช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุด พอรอบหลังๆที่เราเข้าไปหาเขาเนี่ยเขาก็จะจะจับมือจะโอบกอดให้เราดูเนี่ยมันเกิดจากความที่เริ่มเข้าใจซึ่งกันและกัน เริ่มเข้าใจสามีว่าตอนนี้ว่าเขาเป็นคนป่วยแล้วนะเขาไม่ใช่คนปกติแล้วเมื่อก่อนเราเราก็ไปดูแค่ผิวเผินพอมีกองทุนนี้เข้ามา เราก็เหมือนกับเป็นขวัญและกำลังใจเนาะเราก็จะเข้าไปติดตามผลงานของเรามันเป็นผลงานนะคะถ้าเขาดีขึ้นเท่ากับว่าเราประสบความสำเร็จในการดูแล จาก เดินไม่ เดินไม่ได้เลยจนถึงปัจจุบันนี้ก็สามารถใช้ walker เดินได้ นี่คือความสำเร็จของ ของนักบริบาล
มีกำลังใจมาก ที่เห็นพวกอหมู่อสมผู้ใหญ่บ้าน พ่อหมออสมมาให้กำลังใจแนะนำ ให้ท้าออกกำลังกาย ไม่ท้อถอยไม่ต้องให้สู้ ขอบคุณอสมผู้ดูแลทุกคนทุกคน